Character โดยภาพรวมของมันเนี่ยครับมันจะเป็นหูฟังที่เน้นฟังสบายมากกว่าจะเน้นฟังสนุกแม้กระทั่งว่าเพลงร็อกระดับแบบเมทัลอ่ะเมื่อเช้าผมฟัง One Ok Rock เพลงมันจังหวะกีตาร์แม่งต้องดีดแล้วใช่ปะอันนี้โอ้โหนี่คือ <laughs> เหมือนเต้นรำด้วยเพลง One Ok Rock อะถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบคุณชอบฟังเสียงเบสหนาๆคุณก็มาสามารถปรับเรื่องของตัว Equalizer ให้เป็นพลังเบสได้
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีทุกท่านของบ้านนะครับก็กลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวหูฟังนะครับรุ่นใหม่จากแบรนด์ Oppo นะครับชื่อรุ่นว่า Oppo Enco Buds สอง ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวต่อยอดจาก Oppo Enco Buds ตัวแรกที่ผมเคยรีวิวไว้ประมาณสักครึ่งปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะมีการปรับปรุงเรื่องของดีไซน์ปรับปรุงเรื่องของเสียงปรับปรุงเรื่องของฟีเจอร์ปรับปรุงในเรื่องของการ custom ให้มันเก่งขึ้นนะครับราคาครับแพงขึ้นมานิดนึงนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าใช้คำว่าถูกได้เพราะมันคือแบรนด์ Oppo แล้วก็เรื่องของฟีเจอร์เรื่องของเสียงนะครับที่มันให้มาผมบอกเลยว่าใช้งานได้จริงแล้วก็ดีมากๆด้วยเมื่อเทียบกับราคานี้ใครที่มีงบอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับต้องการหูฟังตัวเล็กๆนะครับหูฟังเบาๆที่สามารถใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟน Android ดีๆหรือว่าแม้กระทั่งคนที่ใช้ Oppo อยู่จะใช้ Ecosystem ของ Oppo ให้มันแบบ full set อะไรเงี้ยครับก็ลองมองตัวนี้ไว้ละกันนะครับซึ่งก็เอาไปใช้งานมาประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วมีทั้งสิ่งที่ชอบและมีทั้งสิ่งที่ผมไม่ชอบเพื่อนๆลองฟังไว้แล้วกันนะครับว่าหูฟังตัวนี้มันเหมาะกับเพื่อนๆไหมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วอยากจะดูคอนเทนต์แบบนี้ต่อชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยก็จะขอบคุณมากๆนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปพูดคุยกันนะครับขออนุญาตให้มาดูตัวน้องเขานิดหนึ่งแล้วกันเนาะว่าตัวน้องเขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงตัวน้องเขาเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณเทียบกับฝ่ามือผมนะซึ่งฝ่ามือผมเล็กมากนะครับจะเล็กกว่าฝ่ามือประมาณนึงเลยถ้าเทียบง่ายๆเนี่ยมันจะมันจะประมาณพวกขนมมาคารองอ่ะเขาเรียกมาคารองใช่ไหมมาการองน้ำหนักเนี่ยถือว่าเบามากเลยนะครับด้านหน้านะครับมันจะเป็นดีไซน์ที่เป็นแบบกลมๆเนาะแล้วก็ถ้าเราเทียบกับ Oppo Enco Buds ตัวที่หนึ่งตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นยาวๆมันจะลักษณะคล้ายๆกับ Galaxy Buds แต่ตัวนี้จะเปลี่ยนลักษณะใหม่เป็นแบบคล้ายๆกับพวกราคาแพงๆของ Oppo เลยส่วนด้านหลังครับก็จะเป็นลักษณะของบานพับซึ่งบานพับเนี่ยผมบอกเลยว่าแข็งแรงมากคุณลองฟังเสียงไอ้แป๊ะๆของมันนะเวลามันบีบอะ โอ้โหอย่าแย่นิ้วเข้าไปนะครับนิ้วหักนะผมบอกเลยไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันมันหนีบแรงมากแล้วก็ตัวพลาสติกเนี่ยถ้าเรามองลึกเข้าไปข้างในเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าแบบพลาสติกมันแข็งแรงแล้วก็แน่นหนามากซึ่งคุณอย่าลืมนะว่ามันราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วมันคือแบรนด์ Oppo ให้วัสดุแบบนี้มานี่คือแบบสุดอะวัสดุผิวนะครับจะเป็นสีขาวแล้วก็จะเป็นสีเงาซึ่งสีขาวเงาเนี่ยนะครับมันจะให้ลักษณะที่มันดู luxury ดูหรูดูแพงดูไฮโซดูคุณหนูนะครับทีนี้เปิดมาด้านในครับเราจะเจอกับน้องหูฟังเขาสองตัวนะครับหูฟังของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นหูฟังลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นหูฟัง in-ear แล้วก็ถ้าเราดูลักษณะการออกแบบของเขาเนี่ยนะครับเขาจะทำให้มันสวมใส่ได้ง่ายขึ้นตัวหูฟังเนี่ยจะมี left กับ right อยู่บอกไว้เลยว่าข้างไหนซ้ายข้างไหนขวาจริงแล้วไม่ต้องบอกก็ได้เพราะเวลาเราใส่ถ้ามันไม่ฟิตแสดงว่ามึงใส่ผิด <laughs> นั่นคือวิธีการดูแบบง่ายๆนะครับเอ่อแล้วก็หูฟังเป็นแบบทรงมีก้านนี่เห็นไหมถ้าทรง A ก็จะเป็นอีกแบบนึงก็จะยึกยักยึกยักนิดนึงถ้าเป็นทรง A การสั่งงานของเขาเนี่ยจะใช้วิธีการแตะเขาเรียกว่า Touch Control ซึ่งอันนี้ดีมากนะครับ Touch Control เนี่ยสามารถสั่งงานได้แยกอิสระซ้ายขวา สั่งงานแบบ custom ก็ได้ คุณอยากให้แตะหนึ่งครั้งเป็นอะไรสองครั้งเป็นอะไรสามครั้งเป็นอะไรแตะค้างเป็นอะไรซ้ายขวาแยกกันอิสระมีคำสั่งเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ หกถึงแปด คำสั่งนะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะอ่ะตากล้องซูมมาดูตรงตรงหูนิดนึงเนาะให้เขาดูว่าเวลาใส่มันจะทรงประมาณนี้เห็นไหมสวมใส่ค่อนข้างสบายนะครับนี่พุ่งตรงนะหูฟังของ oppo เนี่ยไม่ว่าจะเป็นราคาถูกราคาแพงสวมใส่สบายหมดอาจจะด้วยว่าพื้นผิวเขาเป็นเป็นแบบเงา มันก็เลยใส่แล้วมันจะรู้สึกว่าเออมันมันไม่บาดหูแล้วมันเข้าง่ายใส่แล้วสบายจริงๆนะครับอันนี้พุ่งตรงนะถ้าไม่สบายผมก็บอกไม่สบายนะครับชัดเจนตรงไปตรงมากันเนาะแต่อันนี้ใส่แล้วสบายจริงสุดท้ายแล้วครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่อยู่ในหูฟังกับอยู่ในตัวเคสเนาะหลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่ามันใช้งานได้นานแค่ไหนเพราะว่าตัวเลขสเปคที่เขาเคลมมาเนี่ยคือ ยี่สิบแปด ชั่วโมงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัวหูฟังเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานเจ็ดชั่วโมงแล้วก็สามารถชาร์จซ้ำในกล่องได้อีกประมาณสี่รอบรวมตัวเคสรวมตัวหูฟังแล้วเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่อง ยี่สิบแปด ชั่วโมงครับนั่นคือการใช้งานของมันนะหัวข้อแรกที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือเรื่องของเสียงต้องบอกก่อนนะครับว่าการฟังเพลงเนี่ยเป็นรสนิยมส่วนบุคคลนะผมอาจจะให้ทีมงานของ GUZAP มาช่วยฟังดูว่าเขารู้สึกยังไงบ้างเวลาสวมใส่แล้วฟังเพลงแต่ว่าถ้าในความรู้สึกของผมนะครับ character โดยภาพรวมของมันเนี่ยครับมันจะเป็นหูฟังที่เน้นฟังสบายมากกว่าจะเน้นฟังสนุกถ้าเราเทียบใน rate ราคาใกล้ๆกันอย่าง หนึ่งพันสองร้อย หรือ สองพัน อย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่หลายๆตัว rate ราคานี้ถ้าเป็นหูฟังที่เน้นฟังเพลงอย่างเดียวเลยเนี่ยมันจะฟังเพลงสนุกเบสมันจะเป็นก้อนๆเบสมันจะตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับเสียงมันจะมีความเร้าหรือให้เราฟังแล้วเราสนุกอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าตัวนี้ลักษณะของมันเนี่ย character ของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับของ Apple จะคล้ายๆกับของ Samsung ข้อดีของหูฟังที่มันฟังสบายเนี่ยอันดับแรกเลยนะคุณฟังได้ทั้งวันคุณฟังได้บ่อยโดยที่คุณไม่รู้สึกว่ามันแบบเออมันจะมารบกวนเวลาในการทำงานของคุณมันจะไม่มารบกวนเวลาในการใช้ชีวิตของคุณเช่นคุณเดินทางกลับบ้านรู้สึกผ่อนคลายคุณไม่ได้รู้สึกแบบไอ้เหี้ยกูกูกำลังเต้นอยู่บน บี ที เอส นึกออกไหมมันมีความรู้สึกแบบเออผ่อนคลายหรือคุณมาทำงานที่ทำงานอย่างเงี้ยคุณก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็ยังสนุกพอที่ทำให้เราตื่นในตอนเช้าแม้กระทั่งว่าเพลงร็อกระดับแบบเมทัลอ่ะเมื่อเช้าผมฟัง One Ok Rock คือกะว่ามาทำงานเนี่ยต้องปลุกอารมณ์ตัวเองก่อนเนอะมันจะได้สนุกมาถึงปุ๊บจะได้ใส่เพลงมันจังหวะกีตาร์แม่งต้องดีดแล้วใช่ปะอันนี้โอ้โหนี่คือ <laughs> เหมือนเต้นรำด้วยเพลง One Ok Rock อ่ะนั่นคือ feeling ที่อยากจะบอกคุณได้ว่าเออเฮ้ยมันเป็นหูฟังที่ฟังสบายจริงวะแม้กระทั่งเพลงอย่าง One Ok Rock มันยังฟังสบายได้เพลงอื่นก็ฟังสบายหมดครับเดี๋ยวลองให้ทีมงานมาลองฟังดูว่าเขาจะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่าแต่นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าเออมันเป็นแบบนี้ character ในการฟังเพลงเขาเป็นแบบนี้นะย้ำอีกทีหนึ่งครับว่าการฟังเพลงเป็นรสนิยมส่วนบุคคลทุกคนที่เข้ามาฟังอาจจะคิดเห็นไม่เหมือนผมก็ได้โอเคเดี๋ยวไปลองฟังทีมงานกันดูว่าเขารู้สึกยังไงกับหูฟังตัวนี้ครับ
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
มาเรียกพวกผมมาทำอะไรครับวันนี้
เรียกมาเก็บตังค์ เอาเอาใครฟังก่อนใครฟังก่อน
เรียกจากงานด่วนสุดเลย
ให้ อืมเอาโอเค
อ่ะคุณเนี่ยคุณอยากฟังเพลงอะไรครับ
ผมก่อนก็ได้ เอา Blinding Light แล้วกันพี่ เฮ้ยพี่อย่างแรกเลยเสียงดังมาก
อืม เสียงดังมากเลยเหรอ
เสียงดังมากคือผมใส่หูฟังเข้าไปใช่ไหมก็คือไม่ได้ยินเลยว่าพวกพี่คุยอะไรกัน
เอาจริงเหรอเมื่อกี้พี่ด่า
จริง คือแบบพวกดนตรีอะไรมันจะเด่นพี่แบบแล้วก็เสียงนักร้องมันจะ drop ลงไปเลยแต่ว่าถ้าฟังแบบพวกเน้นดนตรีอะดีมากพี่เยี่ยม
อ่ะโอ้โหดีมาก
เดี๋ยวเลือกเพลงก่อนดิ
อ่ะเพลงอะไรเพลงอะไร
โอเค
ก็ชอบ
กับคำ
ดู
กับคำสารา
สาลา ก่อนเสาเทียงเนี่ยทำไมพวกมึงต้องบุหรี่มอสมอสไปรุ่นเทสดีมอส
เอาวันนี้ taste ดี
อ่าอะไร
เอา always remember us this way แล้วกันนะ โอ้โหพี่พูดอะไรกันอ่ะ
จริงเหรอไม่ได้ยินเลยเหรอ
เฮ้ยจริงพี่เสียงเสียงเสียงมันดังมาก
ใช่จริง เสียงดีมากเสียงนุ่มชอบชอบ
หาเพลงเบสหนักก่อน
เก้าจุดห้าเลยพี่
ต่อไปของแบงค์
ขอแบงค์ขอถ้าเบสหนักๆเลยไหม
เหี้ยแต่ตัวแบงค์ด้วย
วันมิว
บัตรมิวเหรอ
ชื่อเพลง Fuck It Up เบสหนักจริงแล้วก็ย่านอื่นก็
อืม
drop ลงไปเลยย่านกลางก็หายเสียงนักร้องก็หาย
อืม
แล้วก็ลูก loop อะไรต่างๆในใน beat อะมันฟังชัดเจนหมดเลย
นุ่มมากเลยเบส
นุ่มมากเลย
เทียบเทียบกับแก้มแฟนเก่ามันเป็นไง
ถ้าปัจจุบันจะไม่ว่าเลย <laughs> ก็นุ่มพอกัน
เฮ้ย
เอ้ยยืมตัวนี้ได้ป่าวะ
อะไร
เอาเดี๋ยวเอาไปดิพี่ของผม
เนี่ยยืมได้ปะ
ทำอะไรอ่ะ
ยืมเอาไป test
ได้นะแต่ว่าเอาเอามาคืนด้วยแล้วกันเพราะผมก็มีอยู่อันเดียว
จะไปวัดกัน
ยังไม่ทันทำอะไรรูดของ
เอาเอาน็อตก่อนนะ
เพลงของใครพี่เอาก่อน
ได้ครับ ผมเอาเพลงช่วงเวลาครับ ที่ผมฟังมันเป็นอะคูสติก เป็น <coughs> เพลงอะคูสติกนะครับเดี๋ยวพูดผิดเดี๋ยวโดนด่า
เราที่เราโดนด่าพูดผิด อะคูสติกแล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
แบบ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเสียงกลางที่พอใช้อะพี่แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเด่นไปด้านใดด้านหนึ่งฟังได้เรื่อยๆครับผม
อืม อืมเน้นฟังเรื่อยๆอ่านี่คือสไตล์ของของน็อตนะครับที่เป็นเพลงอะคูสติก
ครับผม
เอาเดซซี่อ่ะ ดูละ
พี่ฟังดี
เสียงกลางเหมือนน็อตพูดเลยมันไม่ได้แบบเด่นมากแต่ว่ามันก็ได้อยู่เบสกระชับเก็บดีเป็นลูกเสียงแหลมเนี่ยชอบทอดยาวนิดนึงแล้วก็แหลมใสดี
ๆอืม ครับ
อาจจะใสเกินไปนิดนึงคือถ้าฟังพวก snare อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบต้องปรับหน่อยนิดนึงอ่ะแต่เท่าที่ฟังมาก็คือ feel ดีครับ
สิ่งถัดมาที่อยากจะพูดคุยก็คือเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันรวมถึงไมค์ของเขาด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมขอเริ่มจากการเล่นเกมก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยนะครับมี game mode มาให้นะครับ game mode เนี่ยที่เขามีมาให้ในหูฟัง Oppo Enco Buds สองเนี่ยนะครับจะเป็น game mode แบบ เก้าสิบสี่ millisec นะครับถามว่าในท้องตลาดเนี่ยมันเยอะสุดไหมไม่ rate ราคานี้มีตัวที่ low energy ดีกว่านี้ไหมมีเท่าที่ผมไปลองมานะครับการที่คุณจะเปิด game mode ได้เนี่ยถ้าคุณไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนของ Oppo นะคุณจะต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Hey Melody ของ Oppo เข้ามาแล้วก็ค่อยกดเปิด game mode ในแอปพลิเคชันนั้นหรือถ้าเกิดคุณดาวน์โหลดมาแล้วนะครับในสมาร์ทโฟน Android นะ คุณก็ไปเปิด custom การแตะให้มันเปิด game mode ได้ เช่นแตะสองครั้งแตะสามครั้งให้เปิด game mode อะไรเงี้ย แต่ว่าเดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยจะต้องเปิดผ่านแอป Hey Melody เท่านั้น ซึ่งก็ไปดาวน์โหลดมาได้ครับใน App Store ใน Play Store แต่ว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่งคือด้วยความที่ว่ารุ่นนี้มันเพิ่งเปิดตัว ดังนั้นในแอปพลิเคชันของ iPhone ใน App Store ตอนนี้นะมันยังไม่รองรับหูฟังตัวนี้นะครับดังนั้นคุณเชื่อมต่อได้ฟังเพลงได้ครับแต่ยังไม่สามารถ custom ได้ถ้าอยาก custom ไปหาเพื่อนที่ใช้ Android <laughs> ให้โหลดแอป Hey Melody แล้วช่วย custom ให้หน่อยว่าเออแตะสามครั้งเปิด game mode ให้หน่อยเดี๋ยวจะมาเล่นเกมที่บ้านอะไรแบบนี้นั่นคือข้อจำกัดของมันนะทีนี้การเอาไปเล่นเกมครับผมเอาไปเล่นเกมมากับสอง device ก็คือ iPhone กับ Android นะครับถ้าเกิดว่าเล่นเกมกับสมาร์ทโฟน Android แล้วไม่ได้เปิด game mode นะครับแน่นอนครับสมาร์ทโฟน Android กับหูฟัง Bluetooth ต่อให้เป็น Bluetooth ห้าจุดสอง แล้วก็ตามแต่ก็ยังมีความแบบ delay delay อยู่ประมาณหนึ่งนะครับคือรู้สึกได้สมมุติว่าผมยิงไปแล้วประมาณสัก สามถึงสี่ นัดเนี่ยผมถึงเริ่มจะได้ยินนัดแรกพอเปิด game mode เสร็จปุ๊บอันนี้เล่นดีเลยนะครับสามารถเล่นได้แบบจริงจังแล้วก็ลักษณะของการ delay ก็น้อยลงมากๆจนแบบแทบจะเรียกว่าไม่ delay แล้วแต่ก็ยัง delay อยู่นะประมาณแบบเรายิงไปแล้วสามนัดอ่ะมันเสียงนัดที่หนึ่งเนี่ยจะมาดังเอาตอนที่เรากดครั้งที่สองนึกออกไหมคือมีความ delay อยู่ประมาณสักในความรู้สึกนะประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิอ่ะมันจะอยู่ประมาณนั้นกับอีกรุ่นหนึ่งที่ไปลองมาคือ iPhone นะครับ iPhone เนี่ยจริงๆแล้วหูฟังอะไรก็ได้ไปใส่กับน้องเขาน้องเขาก็ไม่ delay ครับเพราะว่า iPhone มีการ optimize ที่ค่อนข้างดีเนาะก็ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับเอาไปเล่นเกมกับ iPhone มาถ้าไม่เปิด game mode delay ไหม delay ครับแต่ว่า delay นิดนึงถ้าแนะนำในการเล่นเกมเลยนะก็ใช้งาน game mode เข้าไปเลยแทบจะไม่ delay เลยครับคือคือ real time เวอร์เอางี้ดีกว่าจบ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะมาแชร์กันก็คือเรื่องของไมค์นะครับไมค์ของตัวนี้เนี่ยนะครับมันเป็นไมค์คู่นะครับสองตัวซ้ายขวานะครับแล้วก็จริงแล้วถามว่า rate ราคานี้มันมีหลายๆตัวไมค์ที่แบบไมค์สี่ตัวไมค์อะไรเงี้ยมีตัวเนี้ยเสียงเนี่ยถ้าเอาแบบจริงๆนะเสียงไม่แย่เลยนะครับเสียงอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีคือถ้าเกิดอยู่ในสถานที่ที่มันแบบเป็นระบบปิดแบบนี้อยู่ในห้องทำงานประชุมออนไลน์อย่างเงี้ยครับคุยชัดเอาจริงคุยชัดเลยแหละแต่ว่าถ้าเกิดไปอยู่ริมถนนอย่างเงี้ยครับมันก็มีเสียงจอแจจอแจหลุดเข้ามาบ้างแต่ดีกว่าเปิดคุยกับสมาร์ทโฟนแน่นอนเดี๋ยวผมจะลองขึ้นมาให้ดูนะครับว่าใช้หูฟังของ Oppo Enco Buds สอง ในการพูดคุยมันเป็นยังไงอะเดี๋ยวลองไปดูกันทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบไมค์ของหูฟัง Oppo Enco Buds สอง กันนะครับแต่ว่าครั้งนี้เราจะลองใช้เสียงจากไมค์ของสมาร์ทโฟนดูก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทีนี้เราเปลี่ยนมาใช้ไมค์ของหูฟัง Oppo Enco Buds สอง แล้วนะครับลองดูว่ามันแตกต่างจากตะกี้มากน้อยแค่ไหนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ตอนนี้เราอยู่ริมถนนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองใช้ไมค์ของสมาร์ทโฟนนะครับในการบันทึกเสียงดูนะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้ไมค์ของ Oppo Enco Buds สอง เรียบร้อยแล้ว ลองดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ชัดขึ้นหรือเปล่า อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค นี่คือเสียงจากไมค์ของ Oppo Enco Buds สองครับ ส่งท้ายกันนิดนึงนะครับ ให้มาดูตรงแอปพลิเคชันของเขานะเผื่อบางท่านโอเค ชอบโหฟังแล้วเคลิ้มนะครับ อยากจะดูว่าแอปพลิเคชันเขา custom อะไรได้บ้าง อันดับแรกครับแอปพลิเคชันของเขาชื่อว่า Hey Melody เปิดเข้ามาคุณจะเห็น status แบตเตอรี่ก่อนเห็นไหม Oppo Enco Buds สอง ในนี้ก็จะโชว์แบตเตอรี่ซ้ายขวาแล้วก็ตัวเครื่องนะครับ นี่ผมใช้มาประมาณครึ่งสัปดาห์แล้วนะ อันนี้คือชาร์จครั้งที่ สาม แล้วนะครับ เห็นไหมแบตยังเหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย การ custom ของเขานะครับ อันดับแรกเลยคือเรื่องของเอฟเฟกต์เสียงจำตะกี้ที่ผมบอกได้ว่าว่าเอฟเฟกต์เสียงของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์เสียงแบบ Enco Live คือเป็นโปรไฟล์เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของ Oppo ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบ คุณชอบฟังเสียงเบสหนาๆ คุณก็มาสามารถปรับเรื่องของตัว Equalizer ให้เป็นพลังเบสได้เจ็ดเคพลังเสียงเบส
พลังใบ
เลื่อนลงมาข้างล่างคุณจะเห็นอันนึงก็คือโหมดเกม ตอนแรกเนี่ยนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ custom การแตะซ้ายขวานะ คุณจะต้องมาเปิด game mode ที่ตรงนี้ พอโหมดเกมเปิดเนี่ยนะครับ มันจะคือมันไม่ต้องแบบเล่นเกมอย่างเดียวก็ได้ บางทีเราดูซีรีส์ บางทีเราดูหนัง เกิดเป็นบางแอปแบบที่มันไม่ได้ฉลาดมากอะไรเงี้ย คุณต้องมากดเปิดโหมดเกม เพื่อให้มัน sync เสียงกับภาพให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ไม่ให้ภาพมันไปก่อนเสียงนะ หลักๆที่ผมใช้เนี่ยโหมดเกม ถ้าไม่ใช่เล่นเกมนะ คือผมจะเอาไปใช้เรื่องของการเล่น TikTok หรือถ้าไม่อยากคอยเข้าแอปมากดเปิด คุณก็สามารถมา custom ได้ตรงข้างล่างนี้ก็จะเขียนว่าระบบควบคุมหูฟังเนี่ยกดเข้ามาในนี้ครับ การ custom ซ้ายกับขวา สังเกตดูนะ ผม custom ไม่เหมือนกันสักอันเลย คุณสามารถสั่งคำสั่งรวมกันหมดเนี่ยได้ประมาณ แปด คำสั่งโดยประมาณนะครับ อย่างของผมเงี้ยกดครั้งเดียวเป็น play pause สองครั้งเป็นก่อนหน้า กด สาม ครั้งเป็นโหมดเกม กดค้างให้เป็นลดเสียง หรือฝั่งขวาครับ แตะเป็น play pause ก็ได้ กดที่หูฟัง สอง ครั้งเป็นถัดไป กด สาม ครั้งฝั่งขวาเป็นผู้รับคำสั่งเสียงหรือว่า voice assistant เช่น Siri หรือว่า Bixby หรือ Google Assistant ก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ กดค้างฝั่งขวาของผมเป็นเพิ่มเสียงเนี่ยคุณลองดูสลับก็ได้ ซ้ายขวาคำสั่งแยกกันเลยมา custom ได้นะครับ มันมีให้ custom เพียบเลย อันนี้คือทั้งหมดของการใช้งานในหูฟัง Oppo Enco Buds สอง ย้ำอีกทีหนึ่งครับว่าราคามันถูกมากถ้าเทียบกับแบรนด์ Oppo หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณตั้งความหวังอะไรไว้กับหูฟังราคานี้ของแบรนด์ Oppo คุณก็ลองดูตรงนี้ไว้แล้วกันว่ามันจะ happy กับคุณไหมนะครับ แน่นอนครับว่าหูฟังหนึ่งตัวมันมีทั้งข้อดีข้อเสียและการฟังเพลงเป็นรสนิยมส่วนบุคคลนะครับ ไม่สามารถจะชี้ชัดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพื่อนๆก็ลองใช้จักรยาน วิจารณญาณในการรับชมเองแล้วกันนะครับ อันไหนดีผมบอกดี อันไหนแย่ผมบอกแย่ครับ ขอบคุณ oppo ประเทศไทยนะครับที่ส่งตัวนี้มาให้เราเล่นก่อนที่มันจะเปิดตัวในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อยากดูหูฟังตัวไหนเพิ่มเติม หรือว่าอยากทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาผมไว้ได้ใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ วันนี้ผมตั้มกับหูฟัง oppo Enco Buds สอง ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> สวัสดี ยูฮู